สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ร้านแหม่มสติ๊กเกอร์นะคะ วันนี้ลูกค้ามาใส่จอหน้า เพื่อโจทย์คือต้องการต่อจอหน้ากับจอหลังของลูกค้าเดิมที่ติดจากรถ Innova มาให้ใช้ได้หน้าเหมือนด้านหน้านะคะ ตอนนี้ที่ร้านติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้เป็นจอ free size นะคะ สามารถใส่ได้กับทุกรุ่นเลย อ่า เดี๋ยวจะมีคนสาธิตให้ดู เปิดเพลงสตรีมมิ่งจากมือถือได้นะจ๊ะ กดสตรีมมิ่ง
ทิ้งฉันไปไม่ปราณี
เพลงกดได้
สรุปเธอไปกับใครอย่าให้การเลี่ยงบาลี น้ำตาไหลเป็นวารี
จอหน้าจอหลังจะแสดงเหมือนกันเลยนะคะ
บอกว่าอย่าไปคิด
ตัวนี้เป็นจอ Android สามารถเปิด YouTube ได้ด้วยนะคะ ลองเปิด YouTube ให้ดูหน่อยค่ะ ตัวนี้เล่นได้ได้หมดเลยนะคะ ใส่ ซี ดี ก็ได้นะคะ ตอบโจทย์ลูกค้ามากเลยนะคะสำหรับรถลูกค้าที่มีจอเพดานอยู่แล้ว เช่นรถ Toyota Innova Toyota Fortuner Mitsubishi Pajero Sport อย่างนี้นะคะ ที่เครื่องข้างหน้า อ่า ไม่อยากได้แล้ว เราอยากเปลี่ยนเป็นแบบ Android อย่างเงี้ยค่ะ สามารถมาซื้อเครื่องตัวนี้ได้นะคะ แล้วก็มันจะแสดงผลที่จอเพดานให้ด้วยนะคะ แต่อย่าลืมว่าคุณลูกค้าจะต้องมีอินเทอร์เน็ตในมือถือด้วยเพื่อเชื่อมกันนะคะ ทำเป็นจอใหญ่ได้นะคะ อ่า เล่นได้หมดเลยทั้งหน้าทั้งหลังนะคะ สนใจก็ติดตั้งได้ที่ร้านแหม่มสติ๊กเกอร์ ลำปาง ศูนย์ ห้า สี่ สอง สอง สี่ สี่ หนึ่ง แปด นะคะ สวัสดีค่ะ